อันนี้ใส่ one finger ใส่ one finger ไปแล้ว แล้วกันจะมาใส่ soft clutch อีกกล่องพร้อมจูนกับ soft clutch
Soft clutch อยู่นี่
เห็นไหมล่ะ
โอ้ยส่องใกล้เกิน
ชัดไหมล่ะ
ไม่ชัด
เออ
นี่ไง
อันนี้จะมาใส่กล่องพร้อมจูนกับ soft clutch ในขณะที่ใส่ one finger มาแล้ว one finger เนี่ยคราวนี้ให้พิตตี้พิตตี้ดำคลัตช์ one finger นะ one finger ดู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 พิตตี้เราก่อนให้พิตตี้ก่อนพิตตี้เราพิตตี้อายุเท่าไหร่แล้ว
8
ฮะ
8
18แล้ว
8
8อ๋อโอเค8ขวบแล้ว8ขวบแล้ว อยู่ปอะไรแล้ว
ป.2
ป.2แล้วปีหน้าขึ้นปอะไร
3
อ่ะขึ้นป.3โอเคกำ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 ได้ไหมกำแล้วเป็นไง
แข็ง
แข็งจริงเหรอ one finger นะมันเขาบอกอยู่ one finger นิ้วเดียว เออ นิ้วเดียวอ่ะต่อให้3นิ้วเลยเอา3นิ้วต่อให้4นิ้วเลยเอา
สองมือ
ต่อให้สองมือเลยเอาสองมือให้สองมือเลยเอาสองมือกำได้ไหมกำสองมือกำได้เดี๋ยวเราแล้วสองนิ้วกำไม่ได้เหรอ
ได้
ไม่ได้แล้วเหรอ one finger จากแรงดึงสองมือเด็ก จะเหลือสองนิ้วเด็กไหมเดี๋ยวมาดูกัน แต่ก่อนอื่นเรามาวัดแรงดึงกันก่อน
จะอยู่ไหนจะทำจะอยู่ไหน
ก่อนอื่นเรามาวัดแรงดึงกันก่อนเซตศูนย์เซตศูนย์
เข้ามา
ศูนย์แล้วศูนย์แล้วเดี๋ยวเราดึง ดึงจนสุดแล้วเราปล่อยไปหน่อยนึง
ขอบคุณนะโอ้ยขอบคุณนะ
แรงดึงไปประมาณ 4.7 นี่เราสุดนะ แรงดึงอยู่ประมาณ 4.7 กิโลด้วยแรงดึงของเด็กสองกำมือ ผู้ใหญ่อะผู้ใหญ่สองนิ้วได้ เดี๋ยวเรามาใส่ soft clutch แล้วเรามาดูกันว่า จะเหลือเท่าไหร่ ใช่ไหมวัยรุ่น ใช่ป่ะ
ใช่
จริงป่ะวัยรุ่น เดี๋ยวใส่เสร็จมากำใหม่นะวัยรุ่น โอเคไหมนะเดี๋ยวพ่อใส่เสร็จแล้วพรุ่งนี้มากำใหม่ มาก่อนไปก่อนไปสปอร์เตอร์น้ำมันเครื่องกี่ขวด
4ขวด4ขวด
สปอร์เตอร์น้ำมันเครื่องกี่ขวด
4ขวด
น้ำมันเครื่องกี่ขวด
3
น้ำมันไพรมารี่
1
ไส้กรอง
1
แฟตบอยแฟตบอยน้ำมันเครื่องกี่ขวดเนี่ยน้ำมันเครื่องกี่ขวดแฟตบอยคันใหญ่งงงง
5ขวด
ฮะ
5ขวด
แฟตบอย สงสัยวันนี้จะง่วงนอนเพราะเนื่องจากนี่ก็เที่ยงคืนแล้วเอาพอโอเคเลยขอบคุณครับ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 ไปวัยรุ่นบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
น็อตมีเปลี่ยนให้แกไหมเนี่ย
เอาแต่ว่า เออยังไม่ซื้อเลยถ้ามีแกเรา โอ้ยชัดเนี่ย เสียงโคตรเพราะอ่ะ อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่น
สวัสดีค่ะวัยรุ่น
และแล้วก็
เอามือ
ได้เวลาหลังจากเราเปลี่ยนตัว soft clutch ไปแล้ว ได้เวลาให้นางแบบคนสวยเรากำคลัตช์ดูว่าจากของเดิมก่อนใส่กำใช้สองกำมือนะใช้สองกำมือกำนะมาดูหลังจากใส่ไปแล้วนี่ one finger ด้วย one finger ก่อนใส่ใช้สองกำมือกำของเด็กนะ นี่หลังจากใส่เข้าไปแล้ว จัดไปวัยรุ่น เฮ้ย เอาใหม่ดิเอากำเลยเอากำสบายเลย นิ้วเดียวอะ โอ้นิ้วเดียว จากสองกำมือนะ เหลือหนึ่งนิ้วตามชื่อเลยนะ one finger เนี่ยป๊าด มันจะเวอร์ไปแล้ว เอากำนี่ฝืนเปล่า
ไม่ฝืน
นะ
ไม่ฝืน
ไอ้กำเล่นโชว์ดิกำเล่นโชว์ดิ เฮ้ยมันก็เบอร์ไป เดี๋ยวเขาหาพ่อลืมตั้งสายคลัตช์เปล่า อันนี้ตั้งคลัตช์ไปขี่มาเรียบร้อยแล้วนะตั้งคลัตช์ไปขี่มาเรียบร้อยแล้วมาจอดอ้าวโชว์เลย
เอานิ้วกลาง
เอาจะกำกี่นิ้วก็กำไป โอ้ดูเนี่ยเหลือนิ้วเดียวอ่ะ เหลือนิ้วเดียวเด็กกำนิ้วเดียวอ่ะ จากก่อนใส่ ก่อนใส่ใช้สองกำมือสองกำมือกำครับ เหลือ
1 นิ้ว
1 นิ้วปาดแข็งแข็งไปไหม
ไม่แข็งนิ่มมาก
มันนิ่มเพราะอะไร
Soft cut
Soft cut เหรอ
ใช่
แล้วถ้าตอนนี้ไม่ใส่อ่ะ
แข็งมาก
เออนี่เรามาดูมานี่มานี่นะ
ทำมือถือ
เรามาดูวัดแรงดึงวัดแรงดึง เดี๋ยวเรามาวัดแรงดึงกันว่า ตอนแรกของเดิมมันเท่าไหร่นะประมาณ4กิโลกว่า ประมาณ4กิโลกว่าเดี๋ยวเรามาดูเรามาวัดแรงดึงว่าจากเดิม4กิโลกว่าจะเหลือเท่าไหร่เอาเซตศูนย์เซตศูนย์ดึงไม่สุดนะเหลือ 1.59นี่ดูนี่มาดูนี่ 1.59ดูนี่กำไม่สุดนะเนี่ยนี่นี่นิ้วก้อยนิ้วเดียวนิ้วก้อยนิ้วเดียวกันเนี่ยนี่เดี๋ยวจะมันก็เวอร์ไป เดี๋ยวเขาจะหาว่า หลอกลวงผู้บริโภค <laughs> จากของเดิมเอาง่ายๆสรุปเลยจากของเดิมเขาใส่ one finger มาแล้วแต่เขาบอกว่ามันยังไม่นิ่มเท่าที่ควร ซึ่งเราก็มาให้ลูกสาวคนสวยลองกำดูก็ต้องใช้ถึงสองมือกำต้องใช้ถึงสองมือกำแล้วก็พอใส่เข้าไป ก็อย่างที่เห็นว่ามันเหลือสองนิ้ว นิ้วเดียวเด็ก นิ้วเดียวเด็กกำได้ ซึ่งบอกเลยถ้าเกิดใส่มือคลัตช์เดิมนิ่มกว่านี้อีกเพราะอันนี้มันสั้น ยิ่งสั้น ยิ่งแข็ง ยิ่งยาว ยิ่งนิ่มผมบอกเลยหลักการง่ายๆ มือคลัตช์เดิมมันนิ่มกว่านี้อีกเพราะว่ามือคลัตช์เดิมมันยาว แต่มือคลัตช์สั้น มันก็จะต่อให้มันไม่นิ่มเราก็จะรู้สึกว่ามันนิ่มเพราะมันกำได้แค่สองนิ้วเพราะว่ามันสั้นไงพอมันสั้นมันก็กำได้แค่สองนิ้วมันก็เลยทำให้เรารู้สึกไปเองว่า มันนิ่มกำได้สองนิ้วแต่จากตอนแรกเป็นมือคลัตช์เดิมที่ยาวๆกำสองนิ้วแข็ง ต่อให้ใส่เข้าไปแล้วไม่ใช่ของไม่ดีนะมันนิ่มขึ้นมันนิ่มนิ่มกว่าของเดิมขึ้นนิดนึงแต่ถ้าจากที่ดูคลิปทีแรกว่าแรงดึงตอนยังไม่ใส่ soft clutch เพิ่มเข้าไป4กิโลกว่า4กิโลกว่า พอเราใส่เข้าไปแล้วแรงดึงมือเด็กเหลือ1นิ้ว ก็เห็นแล้วว่าลดเหลือ1กิโล 1.5กิโล 1.5กิโล ใครสนใจชอบใจสะกิดมาได้นะครับวัยรุ่น soft clutch by CHIN SHOP แจ๋ว